นี่ อีหลาเก่งมากลูก ให้แม่ตัดเล็บแบบนอนชิวๆครับพี่น้องครับนี่นอนชิวๆให้แม่มันตัดเล็บให้ครับพี่น้องครับ นี่ ชามินเก่งมากลูก หนูนอนชิวๆเลย หนูนอนชิวๆเลยค่ะอุ้ย เก่งเถอะวะอุ้ยยิ้มอีก หนูเก่งไหมคะ คุณ ตัดเล็บไม่งอแงเลยครับพี่น้องครับนี่ บีบลีบลี เก่งมากลูก นี่ครับข้างขวาบ้าง
เดี๋ยวแม่มึงเด้อ
ดีดีดี หุ่นอุ้ยสายตา
มามามา
สายตา
แม่ตัดให้เอานี่ไป
ให้แม่ตัดเล็บใหม่แล้ว
แป๊บเดียว เอาแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อืม
แป๊บเดียว
อืมให้แม่ตัดเล็บใหม่แป๊บเดียวอืม ไอ้ยิ้มยิ้มอ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม ให้แม่ตัดเล็บใหม่เร็ว <coughs> อีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวลูก นี่ครับมาเบิ่งคุณแม่เป็นจะตัดเล็บ ให้อีลาชามิน นี่น้องเก่งมาก น้องเก่งมาก เกิดอู้แบบชิวๆนอนชิวๆเลย ดูให้เก่งทวาอีมาหน่อยเก่งทวา นอนให้แม่ตัดเล็บให้แบบชิวๆเลยครับ ชิลมากชิลมาก อุ้ย <coughs> ชิลมากเลยลูก ชามินเก่งมากจ้า อุ้ยบุญ ให้แม่ตัดเล็บให้ข้างซ้ายก็เสร็จไปที่เรียบร้อยเหลือข้างขวานะครับพี่น้องครับ นี่เบื้องหน้าตาคนตัดเล็บอุ้ย ฟินจังเลยอุ้ยเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วบุญ อืม เก่งจังเลย
เดี๋ยวแม่มึงดู ขอมึงเนี่ยตัวเล็บหน่อย อืม ตัวเล็บหน่อย
คนหาว่ามา
อืม
เสร็จแล้ว เก่งจังเลย คุณเก่งจังเลย พูด บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยลูก
บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ชาเมน โอ้ย